สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทราบวิธีการเก็บตะไคร้ให้สดนานมาฝากกันค่ะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนหลังจากทำกับข้าวแล้ว ตะไคร้นะคะเหลือ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเก็บตะไคร้ให้สดนานกันค่ะ ค่ะขั้นตอนนะคะเพื่อนๆก็นำตะไคร้นะคะไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาตัดให้เป็นขนาดพอประมาณค่ะนำไปผึ่งให้แห้งนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการเก็บกันค่ะ แล้วเราก็จะนำกระดาษอเนกประสงค์มาห่อค่ะ ค่ะ ก็ห่อธรรมดาปกตินะคะ โอเค ค่ะ ก็ห่อเสร็จแล้วเราก็จะนำถุงพลาสติกนะคะ ที่เป็นแบบซิปอะค่ะ เอามาเก็บ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ไล่อากาศออกเหมือนเดิมให้หมดค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดปากถุงให้สนิทค่ะ แล้วก็นำเข้าตู้เย็นในช่องแช่ผักปกติเลยนะคะ ค่ะ ก็ง่ายๆนะคะสำหรับวิธีการเก็บตะไคร้ของเราให้สดนานไว้ทำกับข้าว ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆการติดตามด้วย เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ